ผู้ลางคนก็สิถามว่า สาวเนาะเจ้าเว้าภาษาหยังพัดสิวะ สาวเนาะก็บ่รู้คือกันครับว่าแต่สาวเนาะ <laughs> เว้าภาษาหยัง <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็บ่พอกับสาวเนาะนะจ้า บ่าวหยัดบ่มาสาวปวงบ่มาสาวเนาะมาเองจ้าพี่น้องสาวเนาะนี่เป็นน้องสาวของบ่าวหยัดเด้อจ้า อันนี้ก็มาพอกับเมนู ข้าวขาหมูสาวปวงเฮ็ดให้กินจ้า โอ้ยหลานนางมาได้จ้าพี่น้อง แต่เสียบคักหลายพี่น้องเลย มาได้จ้าเสียบๆน้ำกัน นวดดีขนาดพี่น้องจ้า กินใส่เนาะพี่น้องเนาะ สาวเหาะนี่มักกินใส่ครับไหน <laughs> ใส่ตรงพี่น้องใส่ตรง <laughs> เบ้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง เหาะ อืม อืม ถึงครับพี่น้องเอ๋ย อืม อืม นี่ก็สอมลนพี่น้องเอ๋ย อืม สุดจัดปลักคิกเอ้า สุดจัดปลักบอกพี่น้องเอ้ย หาเบาแต่แนวเจ้าของมักเนาะพี่น้องเนาะ อืมไข่ต้มพี่น้อง อืม อืม สาวปวงนี่รู้ใจสาวเหาะแห้ง เอาไข่ไม่พร้อมพี่น้องเลย อืม สาวเหยาะนี่มักกินไข่คักเด้อ อืม มีแต่หัวหอม แต่หอมหัวได้นะ <laughs> อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศกะสิฮ้อนเอาจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เหงื่อไหลพับๆๆๆๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม จังแม่นนัวคัก ลองขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คากิ ซับพี่น้องเอ้ย อืมมาแล้วผม ใหญ่ใหญ่อันนั้นก็บ่ปานพี่น้อง <laughs> อืมอืมคือเปื่อยครับคือล่ะอืม อืม ผักคะน้ากรอบๆพี่น้องจ้า อืม อืม บ่จักสิหาคำใดมาเว้าจ้าพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพ อืม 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 กระดูกนะพี่น้องนะ หมดดีกว่าอืม อืม ขออย่าวางไว้นี่นะพี่น้องเด้อ อืม อะไรพี่น้องอืม อืม ฟังเสียงดูดเด้อจ้าพี่น้อง ดูดขาหมูซ้ำนี่ แนวอื่นสิซ้ำใด <laughs> อืมอืม สุมพักสุมพัก คักเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย เจ็บปากกันหน่อย เดี๋ยวบ่สวยนะพี่น้อง ใส่ใส่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สาวเนาะบ่มีคำสิบรรยาย อืม อืมน้ำแห้งพี่น้องเลย หวด หวดรถจากบาทก่อนนะพี่น้องเฮ้ยสุดยอดเลยเนี่ย อืม ใส่พี่น้องใส่ อืม แซ่บครับ อืม บ่าวยัดก็จะมีพี่น้องสามคนเนาะจ้า มีไอ้ผู้หนึ่ง มีน้องสาวผู้หนึ่ง บ่าวยัดเป็นคนกลาง แล้วสาวเนาะก็เป็นคนกลางอีกผู้หนึ่งจ้า <laughs> เอา อืม อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อ้ายบ่าวยัดเพิ่นกับพากินแต่อาหารอีสานนะพี่น้อง สาวเนาะเรากินนำบ่เป็น มาอยู่กรุงเทพโดนนะนะพี่น้อง อืม อืม อ่ะ หลุดมือพี่น้อง อืม ผู้ลางคนก็สิถามว่า สาวเนาะเจ้าเว้าภาษาหยังพัชวะ สาวเนาะก็บ่รู้คือกันครับว่าแต่สาวเนาะ <laughs> เว้าภาษาหยัง <laughs> อืม จักเว้าภาษาหยังพี่น้องครับ เว้ามาลำมาลอยเนาะ อืม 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 อย่าอ่านกินสาวเนาะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สาวเนาะบ่มีหัวนมดอกมีแต่หัว <laughs> อืม สาวเนาะก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพนะพี่น้องเนาะ ซับเปลืองกับซับแม่เฮ็ดให้หลายแล้วพี่น้องเนาะ อิ่มไม่ได้เลยนะมื้อนี้นะ น้ำหนักสาวเนาะนี่คือขึ้นหลายโลอยู่พี่น้องเลย อืม อืม สาวย้อนในมักคักเด้อพี่น้องเด้อไข่เนี่ย อืม ฟินหลายพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับมื้อนี้ สาวเยาะก็อิ่มเลยนะพี่น้อง ผู้บ่าวยัดเพิ่นก็บ่มากินซอย ให้สาวเยาะกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดแล้วจ้า สาวเยาะผู้ต้นน้อยๆเนาะ กินนำได้บ่หลายแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณเด้อจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะ มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คือศิลาไปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง